ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าวิหาชาแนล สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ สี่สิบเก้า วัน ชีวิตหลังความตาย วิญญาณไปไหน มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน มนุษย์และสัตว์มิได้สิ้นสุดที่ความตาย เพราะการตายหมายถึงสภาพร่างกายที่ไม่สามารถให้บริการแก่จิตวิญญาณใช้งานต่อไปได้อีก วิญญาณยังคงอยู่ถึงแม้ร่างกายจะหมดอายุขัยไปแล้ว ทั้งนี้สภาพการตายจะบ่งบอกให้รู้ว่าจิตวิญญาณนั้นไปสู่สุคติหรือลงสู่นรกภูมิ ชีวิตหลังความตายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถหาคำตอบที่แน่ชัดมาบอกได้ มีเพียงความเชื่อของคนโบราณที่บอกเล่าต่อๆกันมา บางข้อมูลคนที่ฟื้นจากความตายก็มาเล่าให้ลูกหลานฟัง และเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกคน วันนี้เราจึงนำเรื่องราวของ สี่สิบเก้า วันชีวิตหลังความตาย มาให้ทุกท่านได้รับฟังเพื่อเป็นแนวทางการศึกษา ว่าเมื่อคนเราตายไปแล้ว วิญญาณของเราจะไปอยู่ที่ใด ตอนตายใหม่ๆ ถ้าหากสีหน้าปกติ ร่างกายอ่อนนิ่ม สีหน้าเหมือนคนมีชีวิตอยู่ เนื่องจากได้บรรลุธรรม ดวงวิญญาณจะไปสู่สุคติ ตอนตายใหม่ๆ ถ้าหน้าตาซีดผาด เหมือนคนตกใจ แสดงว่าวิญญาณได้ตกลงสู่นรกแล้ว ตอนตายใหม่ๆ ร่างกายแข็งทื่อ หน้าตาน่ากลัว เพราะความตกใจ บางคนจะกรีดร้องเสียงคล้ายสัตว์ คนเหล่านี้จะไปเกิดเป็นสัตว์สี่ชนิด สังเกตได้จากตา หู จมูก ปาก ตาจะมีน้ำตาออก หูจะมีขี้หู จมูกจะมีน้ำมูก ปากจะมีน้ำลายฟูมปาก เป็นทวารที่ไม่สะอาดสี่ช่องทาง เมื่อจิตวิญญาณออกทางนี้จะเกิดเป็นสัตว์สี่ประเภท ตาชอบดูสิ่งเหลวไหล ลุ่มหลงในรูปต่างๆ คนเหล่านี้เวลาใกล้ตาย ดวงตาจะเบิกกว้าง จะไปเกิดเป็นสัตว์ปีก เกิดออกจากไข่ หูชอบฟังเรื่องเหลวไหล เรื่องซุบซิบนินทา คนเหล่านี้เวลาตาย หูจะชันขึ้น จะไปเกิดเป็นสัตว์ที่เกิดจากครรภ์ เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย จมูก ชื่นชมกลิ่นคาวโลกี เช่น เงินทองสุรานารีการพนัน ชื่อเสียงลาภยศ และค่านิยมที่ผิดศีลธรรม จะไปเกิดเป็นแมลง มด ยุง แมลงวัน บาปหนักมาก วิญญาณจึงถูกตีเป็นเศษวิญญาณ ปากชอบพูดเรื่องเหลวไหล พูดนินทา พูดวิจารณ์ พูดกล่าวร้ายป้ายสี ด่าคำหยาบคาย คนเหล่านี้เวลาตายไป ปากจะอ้าค้างอยู่ตลอด จะเกิดเป็นสัตว์น้ำ ไปอยู่กับรสชาติที่โสโครกและสกปรก เมื่อวิญญาณออกจากร่าง ดวงวิญญาณที่ออกจากร่างในตอนแรก จะวนเวียนอยู่บริเวณนั้น พอได้สติก็จะมีท่านมัจจุราชทำหน้าที่มานำเอาวิญญาณของมนุษย์หรือสัตว์ที่ชะตาถึงฆาต พาไปยังยมโลก เพื่อตรวจสอบบาปบุญความดีความชั่ว ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ วิญญาณ บาปจะถูกนำตัวส่งไปนรกแปดขุมใหญ่ แต่ละขุมแบ่งย่อยขุมละสามสิบหกแห่ง แต่ละแห่งมีการลงทัณฑ์และทรมานอีกแปดร้อยด่าน แต่ละด่านมีเครื่องทรมานนับไม่ถ้วน วิญญาณบางดวงอาจตกนรกทั้งแปดขุมเลยก็มี โดยเฉพาะคนที่ทำกรรมชั่วช้ามหันต์ หรือเรียกว่าอนันตริยกรรม มีอยู่ห้าอย่างคือ ฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ยุยงสงฆ์ให้แตกแยก ทำร้ายพระพุทธเจ้าห่อเลือด หลังจากที่คนเราตายประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ปกติแล้ว เขาจะไม่รู้ตัวเอง ตายเจ็ดวันให้หลัง เขาจึงรู้ว่าตนเองตายแล้ว วิญญาณจะถูกกักบริเวณไว้ สี่สิบเก้า วัน เพื่อรอพิจารณาคดี ในระหว่างนั้นผู้ตายก็กำลังรอบุญกุศลจากลูกหลานที่อยู่ทางโลกที่กำลังง่วนอยู่กับงานศพ เรามาดูปรากฏการณ์ สี่สิบเก้า วันชีวิตหลังความตาย ขณะที่วิญญาณของผู้ตายออกจากร่าง ชีวิตหลังความตายก็เริ่มต้นเปิดฉากขึ้นในโลกที่ผู้ตายต้องเข้าไปเพียงลำพังเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถเอาติดตัวจากโลกมนุษย์ได้ เว้นเสียแต่บาปกับบุญ สำหรับเจ็ดวันแรก วิญญาณของผู้ตายต้องเดินผ่านดงหมาป่า ซึ่งมีฝูงหมาป่าดุร้ายเหมือนเสือขวางทาง เมื่อวิญญาณบาปไปถึงก็เกิดหวาดกลัวไม่กล้าเดินต่อไป ฝูงหมาป่าเห็นดังนั้นก็กระโจนเข้าขย้ำขบกัดวิญญาณบาปจนเลือดท่วมตัว กรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทุกขเวทนา ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงดงหมาป่า ก็จะมีหมู่เทวทูตคอยพิทักษ์คุ้มครอง พวกหมาป่าได้แต่นิ่งเฉยไม่กล้าทำอะไรจึงผ่านไปได้โดยปลอดภัย เจ็ดวันรอบที่สอง เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านประตูผี เจ้าหน้าที่ผู้รักษาด่าน เมื่อเห็นเป็นวิญญาณบาป ก็จะทุบตีอย่างไม่ปราณี และยังมีพวกเจ้ากรรมนายเวร พากันมาทวงหนี้เวลานั้น ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงด่านประตูผี ก็จะได้รับการต้อนรับและสามารถผ่านด่านนี้ไปโดยปลอดภัย เจ็ดวันรอบที่สาม เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงยมโลก ถ้าเป็นวิญญาณบาปก็จะถูกโซ่ตรวนไว้ และถูกบังคับนำไปอยู่ตรงหน้าหอกระจกส่องกรรม ยามมีชีวิตทำชั่วอะไร ภาพก็จะปรากฏขึ้นเองอย่างอัตโนมัติ เสร็จแล้วก็จะถูกคุมตัวไปรับการพิจารณาโทษ ถึงวิญญาณบาปจะเริ่มสำนึกผิดตอนนี้ แต่ก็สายเสียแล้ว ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงจะได้รับการต้อนรับ มีเจ้าหน้าที่พาไปท่องเที่ยวนรกขุมต่างๆ และพาไปดูสภาพของบรรดาญาติพี่น้อง ที่ทำบาปกำลังรอคอยการพิจารณาตัดสินความผิด เจ็ดวันรอบที่สี่ เมื่อมาถึงด่านภูเขากระดาษเงินกระดาษทอง การจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ยากลำบากมาก กระดาษเหล่านี้ได้มาจากลูกหลานญาติพี่น้องในเมืองมนุษย์ หลงงมงายเผาส่งไปให้ ทับถมกันจนเป็นภูเขาเหลากา ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว แม้ผู้ตายจะได้รับก็ไร้ประโยชน์ เจ็ดวันรอบที่ห้า วิญญาณผู้ตายมาถึงหอดูบ้านเดิม ได้เห็นลูกหลานคนในครอบครัว ต่างไว้ทุกข์ด้วยความเศร้าโศกเสียใจกับการตายของตน ถึงตอนนี้จึงได้รู้ว่าตนเองตายแล้ว ไม่อาจกลับบ้านได้อีก ได้แต่เสียใจอาลัยอาวรณ์ เจ็ดวันรอบที่หก เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านคุมบัญชียมบาล จะสั่งให้เจ้าหน้าที่ดูบาปบุญที่ผู้ตายได้สร้างสมตอนมีชีวิตอยู่ หลังจากหักลบกันแล้ว ถ้าบุญมีมากกว่าบาปก็จะให้ไปเกิดยังสุคติภูมิ ถ้ามีบาปมากกว่าบุญจะส่งไปยังนรกภูมิ รับทุกขเวทนา เจ็ดวันรอบที่เจ็ด เมื่อวิญญาณผู้ตายไปถึงด่านตรวจสอบ ยมบาลก็จะสั่งเลขาให้ตรวจสอบดูว่า ผู้ตายตอนมีชีวิตอยู่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไม่ ถ้าได้ถือศีลกินเจละเว้นจากการฆ่าสัตว์ก็จะละหูโทษ ถ้ามัวหลงผิดฆ่าสัตว์เพื่อความสุขของปากท้อง ก็จะเพิ่มโทษเป็นเท่าตัว สิ่งที่เราควรตระหนักต่อไปนี้ไม่ใช่แค่ความกลัวที่จะได้รับผลกรรมเมื่อตายไปแล้ว แต่เราควรตระหนักถึงตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เร่งสะสมความดีกันให้มากๆ นรกสวรรค์นั้นไม่ใช่สิ่งลวงโลก ตอนนี้ไม่เห็น แต่สักวันก็ต้องเห็น กฎแห่งกรรมนั้นเป็นเรื่องจริง ทุกคนต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา